เขาใช้ไฟฉายนะครับ ส่อง สถาปัตย์ที่นี่สวยมากครับ การตกแต่งในวัดรอบๆวัด สวยงามมาก หลังจากออกจากห้องวันนานะครับ แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่โขงเจียมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักก่อนนะ ส่วนพี่หน่องน่าจะแยกกลับในวันนี้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเที่ยวต่อในโขงเจียมอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คิดว่าจะมีผาแต้มนะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าที่พักก่อน ตอนนี้ก็แบบปลดทุกอย่าง <laughs> ออกมาจากห้องวันนานะครับ เล่นน้ำเปียกก็ขี้เกียจเปลี่ยนชุดละ แล้ววันนี้ไม่มีแดดแล้วก็ไม่เป็นไรถึงแล้วครับ อำเภอโขงเจียมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวเข้าที่พักกันก่อน อ่ะ โอเค ตอนนี้มาถึงที่พักแล้วชื่อว่าพิมพ์จันทร์รีสอร์ทสองนะครับ อันนี้เคยมาพักแล้ว ก็ต้องร่ำลาพี่หน่องณที่นี่นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ก็มีเวลาแค่วันเดียว
อ่ะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วที่แบบพามาเที่ยวเดินทางปลอดภัยครับ
โอเค ครับผม
ถึงแล้วผมบอกผมด้วยนะพี่
ได้ได้ได้
โอเคครับผม เจอกันนะครับพี่ก็อ๋อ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 เกือบแล้ว เกือบแล้ว
เดี๋ยวเราจะตรงไปที่วัดภูพร้าวก่อนนะครับ ในคืนนี้จุดเด่นของวัดภูพร้าวนะครับ ก็คือจะมีลักษณะเป็นพื้นเรืองแสงนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ โอ้ย เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกปะวะ ทันไหมเนี่ย ยี่สิบห้านาที และสะพานข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำมูลนะ แล้วถ้าเรามองไปทางซ้ายนะครับ ก็คือวิวแม่น้ำโขงนะครับ เนี่ยแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงบรรจบกันที่ที่นี่เลยนะครับอุ้ยข้างหน้ามีแดดด้วย แสดงว่าเราอาจจะเห็นพระอาทิตย์ตกนะ ลุ้นไปด้วยกันเลยว้าว แสงอาทิตย์อยู่ตรงกลางพอดีเลยดูดิ สวยมาก เฮ้ย ไม่เคยเห็นอย่างนี้ พระอาทิตย์กำลังจะตกครับ ตอนนี้น่าจะทันอยู่เหลือเก้ากิโลนะถึงแล้วถึงแล้ว เข้าไปอีกสองกิโลนะครับ ของมอเตอร์ไซค์เขาให้จอดตรงนี้เลยนะครับเนี่ย
เรามาถึงวัดภูพร้าวนะครับ นี่มอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้แล้วก็เดิน ไปที่ โบสถ์เลยนะครับ โอ้ยวิวสวยมาก เดี๋ยวเรารีบไปดูกัน เดี๋ยวนี้ผมจะถ่ายวัดเรืองแสงให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยแค่ไหน รอบที่แล้วมานะ ผมมีเวลาแป๊บเดียว คือคนกลับหมดแล้ว แล้วเราอยู่คนเดียว แล้วก็กลัวใช่ไหม ก็เลยแบบเออรีบกลับ แล้วก็ได้ถ่ายนิดเดียว คือเวลาถ่ายแสงคืนนะ มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะ จะเห็นเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่มันสวยมาก แต่วันนั้นถ่ายสิบห้าทีมั้ง มันก็เลยได้ช็อตสั้นๆที่แบบมันไม่ได้สวยงามมากเท่าไหร่ จะเป็นวัดที่ เหมาะกับการมาถ่ายรูปตอนเย็นกับตอนเช้านะ ด้านบนก็จะเป็นที่จอดรถยนต์นะ คือมอไซค์เขาไม่ให้ขึ้นมาตรงนี้เลย นู่นแสงพระอาทิตย์ตก อุ้ย สวยมาก ทวายไลท์ นี่นะครับ อ่ะ เห็นละ บริเวณที่เขาจะเรืองแสงนะครับ ก็คือ บริเวณที่เขากั้นไว้ให้นะครับ เนี่ย เฮ้ย ไปดูวิวข้างบน นู่นนู่นสวยมากเลยอะ คือวิวตอนเย็นนะครับ ที่นี่คือ the best มากเลย เราจะเห็นเขื่อนสิรินธรนะครับ ประกายแสง อันนี้ก็คือตัวโบสถ์นะครับ สวยมาก ในข้างบนเรืองแสงด้วย เห็นไหม ทุกคนครับ ตอนนี้ เริ่มเรืองแสงละ เมื่อก่อนเขาไม่ได้ทำแบบอย่างงี้นะ มันเห็นชัดกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวรอตรงตรงวัดนะครับ เรืองแสงตรงโบสถ์นะ นี่ก็เป็นเวลาหกโมงพอดีนะ ช่วงนี้เริ่มมืดเร็วแล้ว เพราะว่าเริ่มหน้าหนาวอ่ะ อืม ประมาณนั้น พระอาทิตย์จะหมดละ ถ้าตรงเนี้ยมันมืดนะ กล้องมันเพิ่มความสว่างให้ ก็คือ นี่ สวยอ่ะ พอเขาทำสีใหม่ตรงเนี้ยมันสะท้อนสว่างกว่าตรง ตรงโบสถ์ทำให้ตรงโบสถ์ถูก drop ไป ถ้ามีคนส่องไฟมันก็ยิ่งจะไม่เห็นเลย แต่ที่พื้นเนี่ยความพิเศษของเขานะครับ ก็เรืองแสงด้วยนะ มันมีวิธีหนึ่งคือ เขาใช้ไฟฉายนะครับ ส่อง ทุบห้า แย่ ทุบทุบทุบ มันจะประมาณเนี้ย เห็นไหมทุกคน เจ๋งมาก พอเอาไฟฉายส่องลงไปในพื้นกระเบื้องมันก็จะเรืองแสงเลยนะครับ เป็นทุกอันเลยเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย เนี่ยใช่หมดเลย เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับละ เดี๋ยวเราไปที่พักที่โขงเจียมนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ ตั้งแต่มาถึงวัดนะครับ ลมเย็นพัดมาตลอดเลย ซึ่งตอนนี้อากาศอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า องศา คือเย็นมาก ตอนนี้เย็นเลยอะ ถ้าดึกกว่านี้น่าจะหนาวละ <laughs> ป่ะ งั้นเรากลับก่อนดีกว่า ด้านหน้าวัดนะครับ ก็จะไม่เห็นนะ ที่มันเป็นเรืองแสง คือต้องไปดูหลังวัดเท่านั้นนะครับ
สวัสดีเช้าวันที่สามของอุบลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินทางไปที่ผาแต้มกันนะครับ ในอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ผาแต้มนะครับ ห่างจากที่พักของเราประมาณ ยี่สิบ กิโลเท่านั้นเองนะโอ้ยเช้านี้เย็นมากเลย ยี่สิบห้า องศานะครับทางขึ้นผาแต้มเขาจะแยกเข้าออกนะครับ ก็คือถ้ามาจากฝั่งโขงเจียมก็จะถึงทางออกก่อนนะ เนี่ยจะมีป้ายบอกอยู่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปรวมกันตรงกลางเลยครับคนเท่าไหร่นะครับพี่ <laughs> นี่ครับ ก็จะเป็นปกตินะครับสำหรับอุทยานเนาะ รถยี่สิบคนยี่สิบเนาะ ขึ้นไปสองกิโลครึ่ง คือที่นี่ก็จะมีเป็น เป็นบ้านพักด้วยนะ แบบบ้านพักอะไรเงี้ย เยอะเลยเนี่ยเนี่ยทางขวาแต่ต้องติดต่อจองกันมาก่อนนะครับอุ้ยพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย เรามาช้าปะช้าดิ <laughs> ตอนแรกจองตั้งแต่ตีห้านะ ไม่ตื่นนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ผาแต้มก่อนนะครับ สองกิโล แล้วก็ตรงตรงนี้ก็จะมีเสาเฉลียงอยู่ทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูขาลง ขึ้นไปดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่า เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ อุบลฝั่งเนี้ย อีสานใต้เนี่ยเขาก็จะเป็น เหมือนกับภูเขาหินนะครับ เป็นลานหิน มีน้ำตรงน้ำตกบนหินอะไรเงี้ย ใคร plan มาอุบลนะ ผมแนะนำว่า สี่ห้า วันเลยครับ เพราะว่าแต่ละที่มันก็ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะมันสวย อีกอย่างหนึ่งบางสถานที่มันก็ค่อนข้างไกลกันด้วยอะไรอย่างงี้ อย่างผาโศกเนี้ย รอบเนี้ยผมไม่ได้ขึ้นนะ แต่มันต้องใช้เวลาทุกคน ผาโศกเนี่ย กว่าจะขึ้น กว่าจะเดินไปเล่นน้ำ เนี่ย เห็นไหม สวยเนาะ มันเป็น วิวเขากว้างๆนะฮะ เอาถึงแล้ว ถึงผาแต้มแล้ว ผมชอบลานจอดรถผาแต้มนะ มันดิบดี เขาใช้ลานหินเลย <laughs> ในการทำที่จอดรถ
พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วครับทุกคน นู่นฝั่งตะวันออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงผาก่อน ไปชมวิวฝั่ง ลาวนะครับ แล้วก็แม่น้ำโขง ขั้นไทยลาว ตรงนู้นบรรยากาศดีมากเลยอะ กล้องไม่เท่าไหร่นะ ต้องมาดูด้วยตา พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ผาแต้มเนี่ยมีพื้นที่ติดกับประเทศลาวโดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งเขตพรมแดนที่นี่จะมีภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ริมหน้าผาที่ยาวที่สุดในประเทศด้วย แล้วก็จะมีเสาหินรูปแปลกๆ มีทุ่งดอกไม้เล็กๆหลากสี ช่วงปลายฝนต้นหนาวก็คือช่วงที่ผมมานี่แหละ อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ ก็จะมีพื้นที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่อำเภอโขงเจียม ศรีเมืองใหม่ ก็อำเภอโพไซนะครับ มีอาณาเขตติดกับประเทศลาวนะครับ โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งเขต คือสภาพของอุทยานเนี่ยก็จะเป็นที่ราบสูงสลับภูเขาทรายนะครับ มีสภาพป่าเป็นเป็นป่าเต็งรังประมาณนั้น ตรงนี้ ก็จะมีทางเดินลงไปชมภาพเขียนสี ผมไม่มั่นใจต้องเดินทางไหน คือบ้านเขาก็เป็นเหมือนผาหินตัดเหมือนกันนะเนี่ย หินตัดลงไปเลยอ่ะ นี่นี่นี่เห็นปะจะเป็นหน้าผาหินตัดเหมือนฝั่งเราเลยนะ ไม่แน่ใจว่ามีน้ำตกหรือเปล่าฝั่งนู้น เหมือนเคยเห็นอยู่นะ แต่จำไม่ได้ว่าตรงไหน ช่วงนี้พระอาทิตย์ขึ้นเร็วนะครับ ก็ว่าทำไมมาถึงหกโมงคือขึ้นแล้ว ที่นี่พระอาทิตย์ขึ้นเวลาตีห้าสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ซึ่งวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ ยี่สิบสาม องศาสูงสุดอยู่ สามสิบสอง นะผาแต้มคำว่าแต้มเนี่ยเป็นคำภาษาถิ่นดั้งเดิมนะครับ หมายถึงภาพวาดระบายประทับอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นแหล่งที่พบภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ อายุราวๆประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ปีนะครับ จะมีกลุ่มภาพวาดเขียนกระจายอยู่ตามผนังของหินนะครับ ทั้งสี่กลุ่มเลยนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูตรงภาพเขียนสีของผาแต้มกันดีกว่า ระยะทางเดินรอบเลยนะ สามกิโล สามจุดสี่กิโล ใบ ถ้ำนางลี้เหรอ มีถ้ำด้วยเว้ย เราต้องเดินเลาะริมผาไป เราอยู่ตรงนี้ ต้องเดินมานี่ นี่เขาจะมีป้ายบอกอยู่นะ เนี่ย ภาพเขียนสี แล้วก็เขาจะไม่ให้ลงหลังห้าโมงครึ่งนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าพอลงไปเราน่าจะขึ้นมาไม่ทัน ไม่ทันแบบ มืดแล้วอะไรประมาณนั้นอันตรายนะครับ อ่า โอเค เขาก็จะมีป้ายบอก โอ้โห ต้องเดินใช่ไหม ใช่หรือเปล่าเอ่ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ไหม นี่นะเขาบอกว่าเหมือนปลาเอ็กซเรย์ มันเป็นกระดูกปลาก้างปลา แต่ถ้าเหมือนปลาสุดก็อันนี้แหละ นี่ ใช่ไหม เออเออใช่ใช่ใช่เจอละเจอละ นี่ไง ตรงนี้ตรงนี้ กับอันนี้ เรามาถึงภาพเขียน กลุ่มที่สองกันแล้วนะครับ เออ กลุ่มนี้เดี๋ยวดูต้องดูแนวกันว่าอยู่ตรงไหน เราต้องดูกัน อ๋อ นี่เจอละเจอละ อันนี้เห็นง่ายเลย นี่ นี่อันนี้ อันนี้ชัดเลย เห็นละ เป็นรูปปลานะครับ มีรูปแบบ รูปเครื่องใช้อะไรพวกเนี้ย อันนี้จะเห็นชัดเลย เห็นง่ายเลยนะครับ ด้านบน เห็นไหม มีปลาตัวใหญ่ด้วย นี่ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งชุดนะครับกล่องของกลุ่มที่สองเห็นไหม ด้านบนก็จะเป็นหน้าผานะครับที่เราเรายืนข้างบนเมื่อกี้แหละ ถ้าตกลงมาก็ <laughs> อยู่ตรงนี้แหละ มันเป็นผาทอดยาวมากเลยนะ ทีนี้ถ้าเราไปกลุ่มที่สามแล้วน่าจะเหนื่อยเกินไปอันนี้ขออนุญาตอยู่แค่กลุ่มสองนะครับ อยากให้ทุกคนมาดูด้วยตัวเองนะมันก็แปลกตาดีจุดสังเกตนะครับเขาก็จะมีเนี่ยทางยืน เหมือนจุดชมวิวอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือมันเป็นที่ที่เรา สามารถ ขึ้นไปดูแล้วก็ถ่ายรูปจากตรงนี้นะครับจะเห็นชัดมาก ประมาณนั้น นี่ครับขึ้นมาด้านบนเขาก็จะมีแบบ ที่จำลองนะครับเนี่ยผนังจำลองที่ เหมือนทาง original ทำนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โขงเจียมกันก่อนนะ ไปหาอะไรทานก่อนแล้วก็เดี๋ยวเก็บของนะครับออกจากที่พักแผนก็คือจะเที่ยวในโขงเจียมสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะเริ่มไล่กลับ ไปทางอุบลแล้วนะครับ
เนี่ยครับตรงนี้ก็เรียกว่าเสาเฉลียงนะเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติที่เกิดจากกระบวนการการผุร่อน นี่นะครับมันก็แปลกดีนะ
สวัสดีครับผม นี่ฮะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ กินข้าวก่อนพี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย กินยังพี่ หน่อยเดี๋ยวเราเลี้ยวออกไปทางเขื่อนสิรินธรนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปทานข้าวกันก่อนนะ น่าจะตรง แต่เขื่อนเลยอะแถวแถวเขื่อนนะครับแต่ไม่รู้ว่า ที่ไหนเดี๋ยวขี่ลองเดี๋ยวลองขี่ไปดูกันนะฮะ น่าจะวิวดี อืม you are camping
นี่ชื่อ ยู อาร์ Camping นะครับบรรยากาศดีมาก ชอบ feel แบบเนี่ยริมน้ำนะฮะ เออ นี่ อันนี้ที่พักเขานะ คือดี นี่ เป็นเหมือนครับ เหมือนคล้ายๆ feel บ้านต้นไม้อะ หลังเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย นู่นนะครับ น่าจะเป็นห้องอาหาร นี่บ้านต้นไม้หลังนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งทานอาหารนะครับ มีร้านอาหารมีคาเฟ่ด้วยด้านบน นั่งได้หมดเลย ดีอ่ะ เดี๋ยววันนี้คงไม่มีอะไรจะเข้าเมืองกันแล้วทุกคน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปแวะคาเฟ่คาเฟ่สักหน่อยหนึ่ง แก้ง่วงนะครับ ไป
เลี้ยวซ้ายเข้าอุบลนะครับ
สวัสดีกันตอนเช้าในเมืองอุบลนะครับ ก็ช่วงส่งท้ายทริปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปที่ นี่ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ อยู่ในเมืองอุบลเลย เป็นวัดประจำจังหวัดอุบลเช่นกันนะครับ ด้านในก็จะมีพญานาคนะ เดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ย อยู่ ตรงโรงแรมเลยเนี่ย วิ่งไปตรงนี้ประมาณไม่กี่ร้อยเมตรก็เข้าวัดละ ไป ไปดูกันนะครับ ก่อนเราเดินทางกลับไปไหว้พระขอพรอะไรอย่างงี้นะครับ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ก็จะห่างจากตัวเมืองประมาณ สาม กิโลเมตรนะ ถนนเลี่ยงเมืองจะมีแยกจากถนนใหญ่ก็เข้ามาประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ ก็จะเห็นวัดเด่นชัดเลยนะครับ ซึ่งภายในวัดเนี่ยจะมีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจนะครับ ก็คือพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นะครับ ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ครบรอบ ยี่สิบห้า ทศวรรษของพุทธศาสนาในปี พศสองพันห้าร้อย ก็ได้จำลองแบบมาจากพุทธคยาที่ประเทศอินเดียนะครับ เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ รอบองค์พระธาตุจะเป็นกำแพงแก้วซึ่งทั้งสี่มุมของกำแพงเนี่ยก็ประดิษฐานพระเจดีย์ขนาดเล็กอีกสี่องค์นะครับ ภายในองค์พระธาตุมีประตูทางเข้าสี่ด้าน เป็นวัดที่ตั้งโดดเด่นอยู่กลางเมืองเลยนะครับ คือมองจากไกลๆเราก็จะเห็นพระธาตุตั้งโดดเด่นเป็นสง่า เข้าซุ้มประตูมานะครับ เราต้องถอดรองเท้านะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าจะเข้าไปด้านในพระเจดีย์ก็จะต้องถอดหมวกนะครับ แล้วก็แต่งตัวให้เกียรติสถานที่ด้วยนะครับ ผู้หญิงไม่ควรใส่ขาสั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นสถาปัตย์ครับ นี่ดูใกล้ๆก็นั่นแหละ ได้อิทธิพลมาจาก ทางอินเดียจริงๆอ่ะ คือเข้ามาด้านในเนี่ย สถาปัตยกรรมโคตรสวยเลยอะแบบงานละเอียดมาก สวยมาก ครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่มีความออกทางอินเดียนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ และทริปอุบลนะครับ เราก็ต้องจบกันที่ตรงนี้นะครับ ณ วัดพระธาตุหนองบัวที่จังหวัดอุบลราชธานีนะ เราจะเดินทางกลับกันไปนะครับ ไปเดินทางกลับบ้านกัน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ แปดโมงกว่าแล้ว ตอนนี้แปดโมงครึ่งนะครับ เราจะเดินทางออกจากที่นี่กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าถึงบ้านกี่โมง คือจะพยายามให้ถึงไม่ค่ำนะครับ ไปและค่าน้ำมันทั้งหมดในทริปนี้นะครับสำหรับ ADV350 ของผมนะ รวมทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย บาท ใช้ไป ห้าสิบเก้า ลิตรพอดี ระยะทาง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร ค่าเฉลี่ยออกมาครับ ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า โลลิตร ถือว่าประหยัดพอสมควรนะครับ ในความเร็วที่ผมใช้ด้วยนะ และค่าใช้จ่ายห้องพักนะครับ ทั้งหมด สาม คืนเนาะ ใช้ไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็จะมีค่ากินข้าวอุทยานต่างๆนะครับ อีกประมาณ หนึ่งพัน บาท ก็รวมค่าใช้จ่ายในทริปนี้นะครับ ก็ประมาณ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ บวกลบหนึ่งร้อยถึงสองร้อยนะครับ ผมก็จำได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่าไม่ได้จดไว้ละเอียด หวังว่าจะเป็นแนวทางในทริปอุบลนี้นะครับผม จริงๆอุบลมีที่เที่ยวเยอะมากนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ซึ่งทริปนี้ผมไม่ได้มีเวลาเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ตั้งใจถ่ายออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ไว้เจอกันทริปหน้านะฮะ ตอนนี้ก็มาถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยนะครับ ถึงประมาณสี่โมงครึ่งพอดี แปดชั่วโมงนะ จากอุบลพักสามรอบนะครับ ยิงยาวนะครับ สองร้อยห้าสิบโล ก็ขี่สนุกนะครับ ยืนพื้นมาประมาณร้อย ร้อยหนึ่งร้อยสิบประมาณเนี้ยตลอดทางนะครับ